ครับมื้อนี้ผลงานมื้อนี้ครับ ได้สองตัวครับมื้อนี้ครับ ฮะ ครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้นะครับเฮาก็สิลงไปยาม เบ็ดยามมอกไงครับ มื้อนี้ก็ได้ตู้หนูเป็นพระเอกอีกคือเก่าครับพี่น้องครับ ไปมือหันบ่หมานครับมื้อนี้สิลองเบิ่งครับ บางที่หมานครับ เอ่อก็เป็นวิถีชีวิตของพี่น้องนะครับที่อาศัยอยู่หิมฝั่งแม่น้ำโขงครับ การใช้ชีวิต การหาอยู่หากินครับพี่น้อง น้ำโขงของเฮานี่ เป็นน้ำสาธารณะครับผู้ใดดุผู้ใดมัน ก็หากินได้ตลอดเวลา ผู้ใดขี้ข้านก็ซื้อกินถ้าบ่มีเงินก็ บ่ได้กินครับแต่ผู้ใดมีเงินก็ ซื้อกิน แต่บ้านแต่เมืองเฮาก็หาอยู่หากินนะครับได้หลายก็ขายครับ ตัวใหญ่มันขายเอาเงินครับตัวน้อยมันจะกินนะครับ <laughs> นะครับอันนี้ครับเพราะนั้นนะครับเป็นน้ำสาธารณะครับพี่น้องครับ <laughs> บ่ได้เลี้ยงครับปลาก็บ่ได้เลี้ยงครับเทวดาเลี้ยงไว้ให้ พอแต่เฮาดุเฮามันนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้ตู้หนูพระเอกของเฮากะลงไปแล้วครับสระน้ำเฮือแล้วครับมื้อนี้พยายามมองครับ ได้บ่ได้เป็นอีกเรื่องนึงครับแต่ว่าถือว่าถ้าไม่ได้ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกาย <laughs> ร่างกายยามเช้าครับขึ้นห้อง <laughs> สบายครับวันนี้สบาย <laughs>
บ่ยังหลายอยู่
อยู่ทางเทิงครับปีโป้ครับ นี่ครับปีนี้นะครับ ลาบปลาเครื่องใหญ่ได้สองตัวแล้วครับ <laughs> อีโป้ครับ หากินเลาะดอน <laughs> สไลก็ได้ระวังเด้อปีโป้เด้อ ตอนนี้ได้ไปฉีดวัคซีนไฟเซอร์เด้อได้ไปฉีดวัคซีนไฟเซอร์เด้อ <laughs> เบิ่งได้ <laughs> หากินเลาะดอน <laughs> ยามรอบยามตุ้มครับ นี่ก็เป็นวิถีชีวิตของพี่น้องที่อาศัยอยู่ในหิมฝั่งแม่น้ำโขงครับบางคนก็เลี้ยงปลานิลซีพีครับ ปลานิลซีพีก็ ตึกเบ็ด ใส่มอง เรียบกระสัง ก้นก็ใส่ตุ้มใส่รอบ ใส่เบ็ดครับ นี่นี่ก็เป็นรอบเลยครับจมน้ำอยู่นี่ ครับภาษิตโบราณเพิ่นว่านะครับตื่นเช้ามาให้มีหาแนวยามมีหกแนวยามครับ ได้อันนึงบ่ได้อันนึงกะ ให้มัน พอได้อยู่ได้กินครับ นะครับ แบบตู้หนูเฮากะใส่ทั้งเบ็ดใส่ทั้งมองครับ บางที่ใส่ทั้ง ตุ่มเอียนใส่ทั้งกับหนู <laughs> นะครับ การยามเบ็ดน้ำแม่น้ำโขงเนี่ยนี่คือขั้นเบ็ดครับพี่น้องครับขั้นเบ็ดยามเบ็ดน้ำโขงเนี่ยยามง่ายครับพี่น้องครับ ถ้าปลามันยังดิ้นอยู่กะบ่ได้อันนี้แต่อันนี้เพิ่นบ่ได้ตามครับเบ็ด ปลามันดิ้นอยู่ถ้ามันถือกับบางเทื่อก็ได้มุดครับ ใส่เบ็ดน้ำโขงนะครับต้องมุดน้ำเก่งพร้อมครับ โอ้ลัดปากห้วยบ่อยขึ้นเลยตัวนี้ บ่อยขึ้นปากห้วยเลยตัวนี้ <laughs> ว้ายมันไม่เอาแล้วบ่ ว้ายเอาไหมเออพี่น้องครับ เบ็ดบ่เห็นครับบัดนี้บอกดู เอาไม่เอาแล้วบอก ลึดลึดลึดเอา เบ็ดขั้นใหญ่ครับบอก โอ้ยบ่หาอย่างไม้เด้อ มีลุ้นครับพี่น้องมีลุ้น มีลุ้นครับพี่น้องครับมีลุ้น โอ้ยมันก็เห็น
ปลาออก
ได้ไปยังมีเบ็ดผมเห็นอยู่
สำหรับทั้งพี่นะครับทั้งพี่ก็ตึกสะดุ้งครับพี่น้องตึกสะดุ้งลัดเศร้าครับตึกสะดุ้งลัดเศร้าครับ
อันนี้ตายเบิด
อ้าว
ทางนี้ก็ซอกเบ็ดครับเบ็ดบ่เห็นครับสงสัยปลาเครื่องไงเอาเบ็ดไปแล้วครับนี่
เป็นไงวะอย่าคนละแก้ว
อาจารย์แล้วมันเป็นอย่างที่เรามาเอานี่กับเพื่อน
โอ้ยครับบ่เห็นเบ็ดครับ ปลาใหญ่เอาเบ็ดไปซ้ำครับโอ้ย
ป่าใหญ่แล้วป่าใหญ่คน
<laughs> ถ้ามันเป็นปลาคนกับบ่ฮู้ครับโอ้ยนับเป็นตาเสียดายครับ <laughs>
แก้วบ่ชาเบ็ดผมเนี่ย
เอ้ยผู้ซอยมกไปไหนผู้ซอยมก
เอางัวออก
ได้หลายบ่สิเอาไปมกนี่นะปลา
บ่
บ่
มีปลา
โอ้ยนะครับเป็นตาเสียดายครับพี่น้องครับสงสัยปลาใหญ่ครับ <laughs> โอ้ย
ป่าใหญ่คนเราเบ็ดเด้อบ่
หลังเดียวล่ะ
ก็เมื่ออยู่ย่ามเดี๋ยวสักว่าน
เออคนนี้เบ็ดคนเบ็ดหนึ่งเบ็ดนี่
บ่
ก็ไปเข้าเว้นเดี๋ยวสักว่าน
บ่ โอ้
เขาไปใส่คุณบ่เว้ย
ก็บ่ได้ดอก
ลัดบ่ปู บ่
เฮ้ย เฮ้ยบ่ เฮ้ย
ทั้งพี่ก็ยาม
เว้ยเบ็ดเขาบ่
รอบ
เบ็ดมา บ่แล้วไปเข้าในห้วยบ่เห็น
ทางนี้ ตึกสะดุ้งครับ
บ่ได้ยามบ่ว่านี่บ่เห็นอ๋อ
เรียกว่าป่า
ว่ามันเปล่าไปซะดอกคือ
ป่าเบิด
ว่าเปล่าไป
คุณเอาป่าเอาไป
ยกมือไง เออเห็นมันลอยอยู่ในป่า
เอาเอาว่าป่าป่าเบ็ดไปมันก็สิซ้ำคนที่เราอะ
เออไว้ให้ก่อนอย่ามองก่อนอย่ามันไปนั่นแหละ เปิดป่าดู
มากินเนาะฮิปโปเนาะ มากินเนาะบ่ร้อนเนาะ เอานะครับมือหมานครับ กระตุกนี่กระตุกน้ำนี่อันนี้กระตุกน้ำให้น้ำกินตู้เย็นตู้ลมผ้าเลาะเบิดครับเหลือแต่กระตุกน้อย <laughs> ลงมาเล่นน้ำโขกเบิดครับยังไม่ได้ค่ากระตุกขึ้นอยู่
เราจะมองก็โอ้ย ป่ามันคงแล้วเลย
ยังเบิดมองขนาดมอง อยู่น้ำอินไนโซเบิด
เออมือดอก
ฉีกรถ <laughs> เลี้ยงปลาคือการ คนเลี้ยงปลาเลยมันไทยมันท่าคนรวยเลยมันอินไนโซ สร้างหัวอาหารเล่ามาส่งซ่าแล้วให้คนเล่า อยากเสียเงินเลยเล่านะ <laughs> นะครับ เอากะ
อาศัยมาพี่เห็นว่าอาศัยมาพี่กับปัดตองน้อย
เออ
ปัดตองน้อยเป็นปล่อยนะ
น้ำขึ้นมันจะได้อยู่
เพราะน้ำบกก็ลงอยู่เด้
รุ่นรุ่นครับพี่น้องรุ่นครับ นะ
เอ๊ะ
รุ่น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 
อะไร
<laughs> ได้บ่ครับได้บ่ครับ
เพราะว่ามันใส่ตู้น้ำมันลดเลย
นี่ใส่ได้เลยเลาะป้านี่
ไม่ได้บอกว่าใส่
ใส่นี้น้ำ
ครับพี่น้องครับการหาอยู่หากินก็เป็นแบบนี้ครับมือหมานมือบ่หมานครับสำหรับมื้อนี้นะครับอยู่ดีกินหวานบ่ชาบนานขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเอาสำนี้แหละครับสองตัวครับพี่น้องไปแล้วครับพี่น้องครับสวัสดีครับ